ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยไทยออกไทยออกเฮ้ยไทยออกเฮ้ยไปแล้วเฮ้ยไปแล้ว นี่มันอยู่ข้างหลังนี่ข้างหลังนี่เออ ตากล้องไหมครับพี่น้อง
อุ้ย
เอาพี่น้องครับเดี๋ยวจะปล่อยไม้นะครับ พี่น้องนะนี่นะครับไอ้ถุงงานนี่ขาดนะครับพี่น้อง ตรงช่วงยังหวาป่ามันอาจจะพาไปพันไตนะครับเดี๋ยวผมใส่
อย่ากระโดด อุ้ย แท้เฮ้ยแท้
สวัสดีครับพี่น้องครับพบพอผมบ่าวโทนพาหวดครับคลิปนี้นะพี่น้องนะมาอีกแล้วไม้เก่านะครับผมวันนี้ก็มาตกปลาขาวคือเก่าพี่น้องครับนะ กามื้อนี้คือเก่าล่มแห้งคือเก่าพี่น้องครับนะหัวแกมาหวดนะพี่น้องนะเพิ่ง จัดเตรียมสถานที่นะครับพี่น้องนะคลิปนี้บ่ได้ค้างคืนนะครับว่าจะไปกลับนะครับคิดว่าอากาศมันน่าจะเหมือนเดิมนะเพราะว่าร่มเหมือนเดิมนะครับนะ ตอนนี้ก็ยังบ่ได้เตรียมอุปกรณ์อีกอย่างนะครับพี่น้องนะแดดแต่ว่ามื้อนี้มีแดดนะแต่ว่าบ่ค่อยหนาวปานใดแล้วเริ่มฮ้อนแล้วตอนนี้นะครับนะมันก็เริ่มสายแล้วตอนนี้ประมาณ10 โมงกว่าแล้วผมฮอดหมายนะพี่น้องนะ โอเคแต่ว่าบรรยากาศหมายคือเก่านะมื้อนี้บ่มีตะไคร่นะครับนะโชคดีวันนี้บ่มีตะไคร่ตอนแรกคิดว่าอู้อาจจะมีตะไคร่นะครับบ่มีนะครับโอเคเดี๋ยวผมก็อยากไปเตรียมอุปกรณ์ครับผมเดี๋ยวขั้นตอนแรกไปอ้อยก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวไปลุยกันวิธีการตกปลาขาวนะให้ได้ตัวคลิปนี้ ได้หวดแน่นอน เชื่อว่างั้นไปลุยกัน เอาละพี่น้องครับเดี๋ยวจะอ้อยก่อนนะครับผมนี่ครับ อ้อยไปใส่ปลาทูนะครับพี่น้องเอาตกใส่ปลาทูอ้อยใส่ปลาทูนะครับวันนี้เราจะมาตกปลาขาวเก่านะครับพี่น้องแต่ว่ารู้ว่าจะได้ปลายังนะปลาเกมที่ตั้งใจจะมาตกเลยคือปลาขาวนะครับ เดี๋ยวรุ่นนะครับว่าจะเป็นยังไงอ้อยก่อน ครับพี่น้องครับก็เหยื่อเป็นใส่ปลาทูนะครับ ผมนี่นะครับสายหน้าเป็นสลิงนะครับ40 ปอนด์นะครับสายลักเป็นสายเอ็นนะครับ40 ปอนด์ด้วยกันนะครับ พี่น้อง มา ลุ้นนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับคลิปนี้ เหยื่อชุดแรกครับผมส่งน้ำเหยื่อชุดแรกครับผมไปลุยครับ โอเคนะครับพี่น้องครับขาลงเหยื่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ ขั้นนี้ก็ตกเป็น นี่ขั้นนี้ตกเป็น ลำขนมปังนะครับนะตกปลากระมังเล่นนะครับพี่น้อง แกงเหงานะแกงเหงานะครับผม อันนี้ก็เป็นสี่ขั้นนี้ก็ตกเป็นใส่ปลาทูไปเลยนะครับพี่น้องนะนี่ ผมก็จะตกแบบเปิดหน้าลอกนะครับพี่น้องนะนี่เปิดแขนลอกของสีนะนี่พี่น้องนี่ครับ นี่ถ้ามันยุงสีเห็นปะนะครับเปิดออกสีเลยปึ๊บเพื่อให้ปลามันดึงออกไปเลยนะครับเขาจะตกแบบทรงสายให้กลืนนะครับ ถ้าว่าลมแห้งก็เหมือนเดิมนะครับพี่น้องนะคลิปที่แล้วผมก็บอกว่าให้เน็บสายยางนะครับนะประมาณนี้นะวิธีการแก้ปัญหานะครับโอเคนะครับประมาณนี้ลงยาชุดแรกลมก็เหมือนเดิมครับพี่น้องแห้งคือเก่านะครับ นี่ครับพี่น้องครับนะเวลาโตลมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะเห็นปะเนี่ยมันจะฟูออกมาจังสีนะครับสายเอ็นเห็นปะ นี่ครับ ฟูมาแบบนี้นะเห็นปะลมมันพัดไปเรื่อยๆก็ฟูออกไปเรื่อยๆนะมันก็จะไปพันไม้พันอย่างนะครับถ้าเขาบนเน็บยางนะครับนะ เนี่ย เห็นปะ ถ้าเน็บยางมันก็จะ เบิดปัญหาเรื่องจังสีนะครับพี่น้องนะเรื่องเอ็นฟูเอ็นอย่างนะครับ ก็คือบ่ไปพันบ่ไปอย่างนะเขาจัดระเบียบให้มันดีๆนะครับเวลาปลาดึงมันจะได้บ่สะดุดนะเพราะว่าเขาตกแบบตรงสายนะครับให้กลืนนะครับพี่น้องนะตกสไตล์ชโดเลยนะครับ ผม นะครับประมาณนี้ครับพี่น้องครับนี่ครับโอเคนะครับล่มกันเรื่อยๆนะครับนะอุ้ยไปแล้ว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 อุ้ยสายออกสายออกเฮ้ยสายออกเฮ้ยไปแล้วเฮ้ยไปแล้ว เอาไปไว้นี่ สวิงยังไม่ได้นี่เลย เอาเลยวะ
แท้บ่
ใหญ่เลยโคตรจะโดนหรือเปล่าวะนี่วะ
แท้บ่นี่
เดี๋ยวดิ บอกขนาดนี้ ดู หัวเราะ
มันสูใช่ไหมอ้วน อุ้ย
อะไรวะ อะไรติดปลาด้วย นู่นถ่ายปลานู่น นี่มันอยู่ข้างหลังนี่ยืนหลังนี่ ตากล้องไหมครับพี่น้องตากล้องผมครับ
อุ้ย ชะโด อุ้ย อ้วนไอ้ที่ตักปลาเจ้าของยังไม่ทำเลยใช่ไหม พัน ที่ตักปลายังไม่ทำเลย
นี่เป็นในปลาแม่น้ำ สวยสวย
เตรียมลำเลยวะแม่ง
อันดับแรกอ่ะ เอ็นอ่ะ หน้าลอกก็ต้องเปิดนะ เปิดสู้ ไม่เปิดเดี๋ยวขาดนะครับ เปิดสู้นะ ต้องเล่นให้เหนื่อยนะ
เฮ้ยมันอันนี้เลยเด้อ้วนกลืนเลยบ่
นี่นะ ดูตะกล้องสองไทยนี่ จับเขาลูกกระตาแบบนี้นะเนี่ยอย่างเงี้ยนี่ จับแล้วพอจับเขาลูกกระตาแล้ว เนี่ยเขาจะชี้ออกอย่างนี้นะคือแผงหลังเขาหางเขาจะชี้ออกอย่างนี้แสดงว่าเนี่ยไม่มีดิ้นนะแต่วิธีนี้เนี่ยมั่นใจได้นะครับ นี่ครับพี่น้องวิธีนี้คือได้ผลนะแต่ว่ามีสวิงมีอย่างนะ โอเคครับผมแต้มแรกครับ โอ้พี่น้องครับกินยี่ลุงตุงนั่งนะครับตอนนี้ครับกินเขาสองขั้นสีนะตอนแรกกินขั้นนี้นะครับนะเอาปลาไปเก็บกินขั้นนี้อีกนะครับเมียผมไม่ได้เบิ้งนะผมมัวจะไปเอาหยามาปกปลาอยู่ครับนี่ ลากสายเอ็นไปพูดนะครับพี่น้องคุณ ไม่รู้ว่าปลาอย่างนะพี่น้องนะโอเค มีลุ้นมีลุ้นครับมื้อนี้ครับโอ้ คิดว่าจะมีโตกินครับมีโตกินอีกแล้วจัดไปครับพี่น้อง นี่ก็เที่ยงแล้วครับพี่น้องครับมากินข้าวกันครับพี่น้อง เวลากินข้าวครับผม เป็นข้าวเช้านะครับนี่ไม่ได้กิน เรื่องไหนก็ได้มาแล้วตัวหนึ่งเป็นชะโดนะครับ
อ๋อนั่นนี่
กับข้าวกันง่ายๆครับนี่เนี่ยเป็นน้ำพริกปลาทูนะครับพี่น้องนะ นี่ครับแล้วตำส้มแล้วก็ ไก่นะครับ นี่ครับ ปลา กระมังครับพี่น้องครับที่ตกจากนี้ไปนะครับปลากระมังทอดครับผม
กินก่อนเลย
กินเลยมึง
ผัดไทย
เอามา
จนลืมเอามาเลย
ตอนนี้ ถุงอ้อยผมขาดนะพี่น้องนะตอนนี้ว่า ได้ที่ตัวแรกนะมันอาจจะกัด สายเอ็นขาดไปเลยนะครับ ถุงอ้อยหาย <laughs> โอเค กินเขาก่อนครับผมเดี๋ยวกินเขาครับกินเขาก่อนครับผมเดี๋ยวลุยกันต่อ เอาพี่น้องครับเดี๋ยวจะอ้อยไหมนะครับพี่น้องนะนี่นะครับไอ้ถุงงานนี่ขาดนะครับพี่น้อง ตรงช่วงยังว่าปลามันอาจจะพาไปพันไตนะครับเดี๋ยวผมใส่เป็นสายอินนะมันเลยขาดเดี๋ยวจะวันนี้ใส่เป็นสายไงเลยครับนะ โอเคต้องอ้อยนะครับพี่น้องครับมาเดี๋ยวอ้อยก่อน ถุงเก่าขาด แล้วนี่สายออกสายออก
อย่ากระโดด <laughs> อุ้ย แท้เฮ้ยแท้ ปลาขาวหรือปลาตองนั่น
เอาอีกโอ้ย
อุ้ยข้าวพี่ อ๋อ ว่าเหยื่อหล่น
ตะกล้องมาตะกล้อง เดี๋ยวตะกล้องเร็วๆตะกล้องเห็นไหม
เห็นเห็น
นี่ ขาวขาวขาว โอ้ติดนิดเดียวว่ะงูปากอะไรเนี่ย
ไอ้อ้วนรู้เรื่องมันจินั่นน่ะ
โอ้ ขาวเว้ย
นิดเดียวเอง
นิดเดียว โอ้ เห็นด้วยเนี่ย
เห็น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 
ยอด เนี่ย
อืม
โอ้
อุ้ยตัวใหญ่กว่าตัวนั้นอีกเด้
เออ โอ้
มุมปากนิดเดียวเองเถอะ
ติดนิดเดียวอ่ะดูดิ โคตรเขี้ยวอ่ะบอกเลยโคตรเขี้ยวโคตรเขี้ยว โอ้ย โอ้ยเว้ยตรงนี้มีสองว่ะ เนี่ย ยอดอ๋อ ตะเว้นก็จะตกดินแล้วนะครับพี่น้องตอนนี้นะครับผมนะครับ กะ เงียบนะครับพี่น้องนะตั้งแต่ได้ปลาขาวขึ้นมานะครับเบ็ด ตกล่ำกับบ่กินเลยนะครับนะเงียบเลยนะครับ นี่ครับ ปลากะเงียบๆแล้วบ่ขึ้นแล้วนะครับพี่น้อง ปกติแรงๆมันอาจจะขึ้นดีนะแต่มื้อนี้บ่เห็นขึ้นเลยปลา นะครับมีน้ำซ้ำนะครับพี่น้องครับ ผมพาไปเบิ่ง ผมล่ามปลาขาวไว้นะครับนะปลาขาวตัวที่ว่าได้ นะครับล่ามปลาขาวไว้ มันเหลือให้ผมแค่นี้ครับ เหลือให้ผมแค่นี้ ไปจะดูนะครับมากัดไปนะครับพี่น้องนะโอ้ ตายเลยนะครับ ผมก็ว่าอยู่มันคือบดินนะครับปลาขาวมันคือบจิบน้ำมาไปดึงขึ้นมาโอ้โห ตายเลยปลาขาวผมนะครับใส่ประมาณ3น่าจะได้นะครับ ตุยเย่พี่น้อง <laughs> โอ้นับแต่ว่าปลาชะโดตัวนี้ก็ยังอยู่อยู่นะยังบ่ตายเลยนี่ ยังอยู่อยู่นะครับแต่วิธีการ เพชรไม้ปลาชะโดตายกันแบบนี้นะพี่น้องนะเขาเอาหญ้ามาปกเราน้ำพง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 นะครับเขาจะบ่ตายนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ว่าติดซ้ำนี้นะครับพี่น้องนะมันอาจจะมีโตกินหน่อยแหละนะครับแต่ว่าโอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาตามล่าบักชะโดบักโตกัด ปลาขาวนะครับผม แม่งกัดขาดเครื่องไปเลยว่ะโอ้ยโหดดี นะครับ แต่มันบ่กินบ่ลงกินหน้าดินแหม แต่มากิน ปลาขาวนะครับ ก็ มีคนมาลงตะไคร่นะครับผม เงียบเลยปลา โอเคนะครับเดี๋ยว ลุ้นต่อจักหน่อยครับพี่น้อง เพื่อนมีตัวกินอีกนะตะเวนตกดินยังกลับนะครับ พี่น้องครับตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาเกือบจะ6 โมงแล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มมืดนะครับผมเลยจะมาปิดคลิปก่อนนะแต่ว่าผมยังไม่ได้เก็บของนะ ก็ยังตอนนี้ก็ได้ว่าก็เก็บเต็นท์เก็บหยังแล้วนะครับพี่น้องนะ ก็ บ่ได้ค้างนะครับคลิปนี้นะครับจะกลับนะครับเพราะว่าบ่ได้เตรียมอุปกรณ์มาค้างกะว่ามันน่าจะลมแห้งแต่ว่ากลับบ่ลมบ่แห้งนะครับมื้อนี้นะ สถานการณ์หน้าค้างคืนแต่ว่าบ่ได้เตรียมอุปกรณ์บ่ได้ตั้งใจมาค้างประมาณนี้นะครับผลประกอบการมื้อนี้นะครับนะก็ได้หวดอยู่2ที่นะครับพี่น้องเขา3ครั้งนะครับได้หวด2ที่นะครับนะก็ได้หวดชะโดตัวแรกเลยนะครับแล้วก็เขาตัวที่2ครับบ่ได้หวดนะมัน กินแล้วมันคายนะครับแล้วก็ตัวที่3เป็นปลาขาวนะครับตรงนั้นก็เงียบเลยนะครับ แล้วปลาขาวผมพี่น้องเบิ่ง โอ้ยพี่น้อง เบิ่ง หายไปเป็น เกือบศอกหายไปนี่นะครับพี่น้องนะบักโดมากัดไปนะครับผมลามไว้นะครับพี่น้องนะผมก็ว่าอยู่ว่าไอ้ปลากูคือบ่ มันคือบ่ขึ้นมาจิบน้ำวะ มันตายว่าเลยไปยกขึ้นเบิ่งนะครับ <laughs> หางหายพี่น้องอู้ปลาขาวเกือบ3 โลตัวนี้นะครับ3 โลตัวนี้น่าจะได้นะนี่ ปลาโดนี่ก็3นี่คือกันพี่น้องนี่ นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวมาตามล่าบัก ตัวมันกัด ปลาขาวผมขาดเครื่องนี่พี่น้องบักตัวมาแบ่งคนละเครื่องกับผมไปนี่นะโครงการคนละเครื่องมันเบิดไปตั้งแต่ต้นแล้วนะครับมันก็ยังมาแบ่งกับผมอยู่นะครับพี่น้องนะโอเคนะครับผมโอ้โหนะครับ นี่ นะครับกาไม้นี่ก็เป็นไม้ที่ ปลาค่อนข้างที่จะเขียวพอสมควรนะเพราะว่ามันมีวานแหพร้อมนะครับแล้วก็มีแบบทางตะข่ายสันกระดิ่งนะประมาณนี้นะอยู่นี่นะแล้วก็มาล้อมตะข่ายกันวานแหประมาณนี้นะครับ ปลาก็ ค่อนข้างที่เขียวพอสมควรนะพี่น้องนะแต่ว่าของในน้ำพี่น้องยังก็เกิดขึ้นได้ครับพี่น้องครับนะถือว่า พอได้กินครับพอได้หวดนะครับมื้อนี้ โอเคคลิปนี้ต้องจากลาไปก่อนนะครับจังใดพี่น้องที่เขามารับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับให้ครับ บ่าวโทนพาหวดนะครับแล้วก็กดไลค์ให้นำเนี่ยครับผมนะโอเคคลิปนี้ต้องจากลาไปก่อนนะผมแต่ว่าผมยังไม่ได้เก็บของนะ อย่าลืมเก็บนะครับผมมันจะมืดคลิปนี้ต้องจากลาไปก่อนสวัสดีครับ